อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะอย่าไปดูเบาเพราะพอบอกว่าให้นึกถึงบุญเราจะนึกยังไงให้ออกเนี่ย นึกถึงบุญนึกถึงบุญ นึกถึงภาพบุญนั้นด้วยแล้วก็ต้องนึกขยาย เรื่องราวของบุญเพื่อ เพิ่มเติมความปิติ เพราะใจเราหยาบ มักจะจิตหยาบเนี่ย ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องจูงใจให้จิตละเอียดด้วยการค่อยๆระลึกนึกถึงสิ่งที่ดีๆทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยปะติดปะต่อกันไปเรื่อยๆเลย จนกระทั่งจูงใจไปหยุดนิ่งสู่จุดที่ละเอียด และใจจะใสๆเห็นดวงบุญชัดขึ้นหมดเลย ในวิธีนึกถึงบุญนะจ๊ะที่บอกให้ไปนึกถึงบุญน่ะให้อยู่ในบุญน่ะ อยู่กันเป็นหรือเปล่า ก็อยู่ในบุญอยู่ในบุญแล้วอยู่กันยังไงนี่ไง คือตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าบุญเป็นยังไงเนี่ยแต่รู้ๆนะไอ้นี่คือการทำความดีแล้วเราก็นึกให้เป็นเรื่องเป็นภาพก่อน ภาพเหมือนภาพ ตัวตั้งนี่แล้วก็ขยายทีละนิดทีละนิดทีละนิดอย่างที่เล่าให้ฟังเนี่ย จนกระทั่งใจเราชุ่มชื่นชุ่มชื่นไม่คิดเรื่องอื่นเลย คิดแต่เรื่องบุญอย่างเดียวนี่เขาเรียกว่าอยู่ในบุญ ในระดับขอถึง เสร็จแล้วพอเรานึกต่อไปเรื่อยกระทั่งถึงจุดที่หยุดคิด ใจมันหยุดนิ่งตกศูนย์เห็นดวงบุญสว่างขึ้นมาเลย อย่างนี้แหละเรียกว่าอยู่ในบุญสมบูรณ์แบบเข้าถึง นี่นะจ๊ะ มีแบบขอถึงคือนึกถึงบุญไปกับเข้าถึงนึกไปเรื่องราวต่อเนื่องกระทั่งไปหยุดที่ดวงบุญใสๆอยู่ที่กลางกาย นี่เป็นหลักวิชาทีเดียว ทั้งหมดนี้มีอยู่ในคู่มือสมภารนั่นแหละ ซึ่งมองผ่านมองข้ามมาไปเนี่ย ปีนี้ต้องมองเข้าไปข้างในนะจ๊ะ